ทีเด็ดฟุตบอล 3 ตัวเน้นๆ คืนนี้ไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดนี้เป็นนัดที่ 2 แล้ว 3 ตัวที่เราคัดมาให้วันนี้คู่แรกแมนยูเปิดบ้านพบกับกาลาตาซารายแมนยูช่วงหลังอาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีแต่นัดนี้เล่นในบ้านนะไม่น่าพลาดน่าจะชนะกาลาตาซารายได้ไม่ยากนะคู่นี้ฟันธงไปที่แมนยูเลยครับ คู่ที่ 2 ลองจากฝรั่งเศสเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะคู่นี้ลองเสียตัวหลักไปเยอะจากฤดูกาลที่แล้ว ที่ได้รองแชมป์นะเซอร์ไพรส์มากๆได้รองแชมป์แต่ฤดูกาลนี้โดนขายตัวหลักไปเจออาร์เซนอลที่ฟอร์มโคตรแรงอาร์เซนอลถึงไปเยือนแต่ก็น่าจะชนะได้คู่ต่อมาอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอเบนฟิก้าคู่นี้เล่นในบ้านอินเตอร์ไม่น่าพลาดนะให้ฟันธงไปที่อินเตอร์3ตัววันนี้แมนยูอาร์เซนอลและอินเตอร์มิลานฝากไว้ด้วยกับไลน์แอดลุงหนวด88นะแอดกันเข้ามาได้มีครบจบในที่เดียวเลยครับผม